ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทนะครับ เดี๋ยวนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีพฤษภประจำเดือนมิถุนายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามนะครับ เอาละเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย เรามาดูดาวพระอังคารกันนิดนึง ดาวพระอังคารเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนนะครับในราศีเมษ เราจะเรียกว่าภพวินาศที่แปลว่าลับๆซ่อนเร้นปิดบังนะไม่เปิดเผยนะต่างถิ่นแดนไกลหรือต่างประเทศก็ได้นะครับ อีกภพเรือนหนึ่งนะฮะในราศีพิจิกนะครับ เราจะเรียกว่าภพปัตตนินะครับ ที่แปลว่าคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญานะครับ ผู้ที่มีปฏิสัมพันธ์การร่วมหุ้นการลงทุนการทำนู่นทำนี่อะไรก็ว่ากันไปนะครับนะเอาละนะครับในช่วงของนะครับหนึ่งถึงยี่สิบเก้าเนี่ยยังคงสถิตอยู่ในราศีกรกฎเขาเรียกปัตตนิ นะครับวิ่งเข้ามาอยู่ในเรือนของสหชะ ปัตตนิก็แปลว่าคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาใช่ไหมสหชะแปลว่าเพื่อนฝูงสังคมคนสนิทคนใกล้ชิดก็มีเกณฑ์นะครับที่จะร่วมงานกับเพื่อนร่วมงานได้ดีนะครับทำงานร่วมกับคนอื่นได้ดีนะครับแล้วก็มีเกณฑ์ที่จะมีคู่ครองนะครับที่เกิดจากความสนิทสนมอาจจะเคยเป็นเพื่อนกันมาก่อนนะครับหรือเพื่อนแนะนำให้ญาติแนะนำให้หรืออาจจะเป็นพี่เป็นน้องของเพื่อนฝูงหรือคนสนิทคนใกล้ชิดที่มันมีความรู้สึกว่าเออสนิทกันอะไรประมาณนี้ก็สามารถทำให้นะครับมีคู่ครองหรือมีแฟนหรือมีอะไรยังไงกันได้ถ้าเรามองในเรื่องของความรักนะ นะครับนะก็ถือว่าโอเคนะครับหรือได้คู่ครองมาจากสื่อโซเชียลต่างๆแอปพลิเคชันอะไรต่างๆแอปหาคู่อะไรเงี้ยมันก็มีโอกาสเพราะว่าปัตตานีไปอยู่ในเรือนสหชะแล้วมันจะมีคู่เนี่ยมันต้องเกิดจากการทำความเข้าใจกัน ทำให้รู้จักกันอะไรประมาณนี้มันถึงจะมีคู่นะครับนะ ก็ถือว่าโอเคนะครับแล้วก็เวลาร่วมงานนะครับถ้าเกี่ยวกับงานเนาะก็ร่วมงานกับเพื่อนหรือคนที่รู้ใจหรือคนที่สนิทกันอย่างเงี้ยจะให้ผลดีในช่วงนี้นะครับนะแต่สำหรับท่านที่มีดาวพระอังคารปีนี้เป็นการกินีจร อันนี้เรามาระวังนิดนึงนะเขาเรียกวินาศนะครับไปอยู่ในเรือนของสหชะนะครับคำว่าวินาศอยู่ในเรือนสหชะก็คือว่าเพื่อนฝูงเนี่ย หรือคนสนิทคนใกล้ชิดเนี่ยนำความลำบากอึดอัดใจมาให้เช่นมายืมเงินเช่นมาให้เราไปค้ำประกันให้เช่นทำอะไรให้เราแบบมีความรู้สึกว่ามาเบียดเบียนเราอะเอาอย่างนี้ละกันนะถ้าเป็นการกินีนะเราจะยุ่งยุ่นวุ่นเลยที่มีสาเหตุมาจากเพื่อนฝูงสังคมคนสนิทคนใกล้ชิดนะครับบางคนก็ไปออกหน้าแทนคนอื่นนะแล้วเขาหนีไปเงี้ยก็ต้องรับใช้เขาเนี่ยจะเป็นช่วงนี้แหละเวลาวินาศเข้ามาในเรือนสหชะให้เช็คตัวเองดีๆ นะครับถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่ามันทำแม่งทำแม่งแปลกแปลกๆเนี่ยต้องปฏิเสธให้เป็นนะก็จะได้ไม่มีปัญหาอะไรยังไงนะครับนะดาวอังคารที่สถิตอยู่ในราศีกรกฎหนึ่งถึงเจ็ดเสวยราชาฤกษ์นะเป็นฤกษ์ที่สะดวกสบาย นะครับได้อะไรมาง่าย แปดถึงยี่สิบเก้า สมโนแห่งฤกษ์ก็เป็นฤกษ์นักบวชฤกษ์กลางๆฤกษ์ชำนาญการพิเศษนะนะครับจุดที่ให้คุณจะเป็นในวันที่สามจนถึงวันที่เจ็ดเราจะเข้านวางปุกเอก นะครับจุดที่ต้องระมัดระวังจะเป็นในวันที่สิบแปดจนถึงวันที่ยี่สิบสี่เราจะเข้านวางพิษช่วงนั้นไม่ควรทำอะไรนะมันจะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนิดนึงนะหลังจากนั้นก็จะย้ายเข้ามาในราศีสิงห์ นะครับก็ในวันที่สามสิบเลยเวลาเที่ยงสองนาทีนะครับนะแล้วก็เป็นคู่มิตรกันด้วยนะครับอยู่ในเรื่องนี้นะเอาละต่อไปนะครับเรามาดูกันต่อ